สรุป 3 เคล็ดลับรักษาภาวะเส้นเลือดสมองตีบที่คนไข้ส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้อ่ะคลิปนี้ครับหมอซันมีคลิปให้ดูกำลังใจครับนี่คนดูนี่ฮะนี่ฮะ แรงมาแล้วทุกคนเห็นไหมฮะแรงมาแล้วฮะ แรงไหมฮะ เดินได้แรงเดินได้เร็วขึ้นไหมทุกคนเห็นนะ เห็นไหมเดินได้เร็วขึ้นแล้วฮะเห็นไหมทุกคนฮะเห็นไหมฮะ นั่นแหละครับวันนี้ครับหมอซันจะให้กำลังใจทุกคนครับว่าวันนี้ถ้าคุณกำลังนอนติดเตียงเดินไม่ได้เป็น stroke ภาวะเส้นเลือดสมองตีบแล้วต้องทำกายภาพแล้วคุณยังไม่ดีขึ้นไม่ต้องเสียใจครับเป็นกำลังใจเคสนี้ฮะเป็นมาประมาณสัก3 ปีแล้วหมอจะประมาณ3 ปีนะปีแรกเดินไม่ได้ปีที่2เริ่มขยับได้ปีนี้ปีที่3ครับมาฝังเข็มหมอซันคนไข้กลับมาเดินได้ปอเลยและดีขึ้นมากๆเลยถามว่าทำไมใช้3เคล็ดลับครับอันที่1ครับรักษาที่สมองครับสมองรักษาอะไรคือเฮดครับตอนที่คุณเป็นนะคุณไปหาหมอเลยเขาจะให้ยาคุณยาละลายเลือดคุณให้ยาบำรุงเลือดให้ยาลดไขมันคุณแล้วก็ให้น้ำเกลือคุณโอเคอันนี้คือรักษาตามนั้นเลยอันที่2ครับคือรักษาเรื่องของอาการอ่อนแรงครับคุณไม่ต้องรอให้คนในคนนี้ครับอ่อนแรงมากแล้วจุดเดินไม่ต้องครับที่หนึ่งที่หมอซันทำนอกเหนือจากการทำกายภาพคือหมอซันช่วยการฝังเข็มคุณรู้ไหมว่าการฝังเข็มองค์การอนามัยโลกรับรองเลยว่ามันช่วยรักษาในคนไข้ stroke ช่วยเป็นแบบทำให้มันได้เร็วมากขึ้นเลยผมก็จะฝังทั้งแขนแล้วก็ทั้งขาเห็นไหมคุณก็จะเห็นว่าคนไข้มีแรงขึ้นแล้วก็ฝังสมองเพื่อเพิ่มเลือดสมองให้มันกลับมาได้ดีขึ้นนึกภาพครับ เพราะฉะนั้นครับไม่ใช่ว่านอนติดเตียงรอคอยอันนี้ไม่ได้อันที่3ครับคุณต้องรักษาที่จิตใจด้วยฮะบางทีคนเป็น stroke โอเคผมเข้าใจคุณกำลังเศร้าคุณกำลังท้อแท้คุณกำลังไม่สบายใจเคสนี้ก็เป็นแบบนั้นผมบอกเฮ้ยให้กำลังใจเดี๋ยวทุกคนเดินได้ยังไงก็กลับมาเดินได้ยังไงก็กลับมาเดินได้ถ้าคุณรักษาได้อย่างถูกต้องเคสนี้สุดท้ายก็กลับมาเดินได้จริงๆเห็นไหมทุกคนเพราะฉะนั้นครับจึงต้องรักษา3ข้อนี้ให้เคสนี้เป็นกำลังใจทุกคนครับโอเคนะทุกคนเพราะฉะนั้นครับจำไว้นะครับว่า stroke หรือเส้นเลือดสมองตีบรักษาไวกลับมาเดินได้ไวไม่ต้องกังวลใจไปนะครับสำหรับวันนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line @drsun ตามข้อมูลนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ